สวัสดีครับ FC ตอนนี้ก็ ตี 5นะครับ ตี 4:40นะ FC เกือบตี 5ก็ โอ้ฝนตกดีมากเลย FC ตกทั้งคืน ตกแบบนี้น่าจะได้ปลาเยอะนะพี่น้อง น้ำน่าจะท่วมแล้วมั้ง ด้านล่างนะ โอ้ตกแบบนี้นอนดีมากเลย FC นี่ได้ยังคืมก็ตื่นมาแต่เช้านะ FC เป็น เจ้าของบ้านที่ดี นะครับตื่นมาแต่เช้าเพื่อนึ่งข้าวนึ่งปลาไว้รอเพื่อนๆ นะครับ FC จีจี ไม่เห็นคาบอะไรมาเลยวันนี้ ไหนไปหาคาบมา จีจี เจ้าจี จีจี โดดมาโดดโดด นี่ในสีหนึ่งคุงหนึ่งข้าวไว้รอ
ลูกเจ้าตาดูนู่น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 
มาแล้วนั่นน่ะ
หนาวคุณพา
โอ้หมาหนาว มาห่มผ้ามา หมามันหนาวเหรอ เอ้ยหมาตัวนี้นี่ ทีเดทีตื่นมานึ่งข้าวแต่เช้าเลย ก็จะมีข้าวเจ้าข้าวเหนียวในทีที่นึ่งนะ เพราะว่าบางที กัปตันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบกินข้าวเหนียวเท่าไหร่นะพี่ นะครับก็จะมีทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะพี่น้อง ว่าชอบกินข้าวเจ้าข้าวเหนียว นะครับตอนนี้ผมก็คิดถึง ปลาที่อยู่ด้านล่างมากเลย
โอ้ฝนตกเมื่อกี้นี่ลาเลยล่ะ
อยากจะลงไปเอาปลานะ FC แต่ว่ารอเพื่อนๆตื่นก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยลงไป โอ้อากาศเย็นมากเลยว่า FC ทุกท่านนะ อากาศเย็นสบายดี นะวันนี้ผมชิ่งอาบน้ำแต่เช้าเลยนะ FC เดี๋ยว คลิปนี้จบผมจะไปอาบน้ำเลยเพราะว่าเมื่อวาน อาบน้ำครั้งเดียวตอนเช้าไม่ได้อาบ เมื่อวานตอนเช้าไม่ได้อาบนะ FC ก็คืออาบแล้วก็เข้านอนเลยเมื่อวาน เพราะว่าพากันไปหาเห็ดแต่เช้า วันนี้ผมจะ อาบน้ำ นะฮะแต่เช้าตรู่ นะครับ FC เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่อาบตอนนี้มันจะไม่มีโอกาส โอ้ฟ้าแลบแป๊บๆเลย FC โอเคครับผมก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะเดี๋ยวจะไปเอาปลาก่อนอันดับแรก อาบน้ำเสร็จผมพาเพื่อนๆลงไปเอาปลานะ FC แต่ก็รอเพื่อนๆตื่นก่อนนะ เพราะเมื่อคืนเห็นแต่ละคนเหมือนเพลียมากเลย แต่ละคนน่าจะไม่ไหวนะเมื่อคืน FC จริงๆเมื่อคืน ชวนเพื่อนๆลงไปตอน4 ทุ่ม นัดกันอะ ตอน4 ทุ่มจะพาไปเอาปลา ถ้าเกิดเราไม่เอาอะมันจะเน่า เมื่อคืนสรุปไม่มีใครไปด้วย4 ทุ่ม เหนื่อย FC พี่บ่าวก็ไปไม่ไหวพี่บ่าวก็เหนื่อย ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ปลาน่าจะเยอะเพราะว่าเราไม่ได้เอาแต่เมื่อคืน นะฮะ โอเคครับผมฝากเอาไว้ตัวนี้สวัสดีครับ